299,000 บาท คันนี้ไม่ต้องดาวน์ กู้เต็มจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจคันนี้แล้วคันนี้ประหยัดด้วยใช้งานได้ 2 ระบบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะน้องอีท สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคันแรกเลยดีกว่า วันนี้นะคะ ลูกค้าขาลืมบอกไปว่า วันนี้เรามาในส่วนของรถที่เป็นรถกระบะ แล้วราคาไม่ถึง 300,000 เราขออนุญาตมาแนะนำในส่วนของ Mitsubishi Triton กันก่อนเลยดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้เลยจ้ะ
Mitsubishi Triton นะคะ เป็นเครื่อง 2004 นะคะ
ใช
ปี 14 ค่ะ
่
เป็นเครื่องเบนซินนะคะ
ใช่ ราคาเท่าไหร่เอาไปเลยไลฟ์สดนี้เลยนะ
ไลฟ์สดนี้ราคาไปเลย 259,000 บาทค่ะ 259,000 บาท
ดูรายละเอียดกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton 2.4 นะ ให้ดูหน้าตากันก่อน กระจังหน้าของเขาลูกค้าจ๋ากระจังหน้าของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะ เห็นไหมจะเป็นโครเมียมแล้วตัวนี้ที่สำคัญมีไฟตัดหมอกมาแล้ว แผงทุกอย่างยังใช้งานได้ไม่มีแตกมีหักนะ คันนี้เป็นสีดำเป็นสีดำสนิทไม่ใช่ดำแบบเมทัลลิกหรืออะไรนะ ส่วนตัวนี้แม็กก็จะเป็นแม็กของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นแม็กของตัวโรงงานเลยเนาะได้แม็กก็เป็นแม็กขอบ 15 ทั่วไป
แม็กขอบ 15
มาดูด้านข้างต่อนะคะสำหรับตัวนี้เลย กระจกของเขาเห็นไหมกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกับตัวไฟ
ไอกระจังหน้าใช่
กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมเหมือนกัน แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้เนาะอ่ะมือจับของเขาก็จะเป็นมือจับโครเมียมเช่นเดียวกันลูกค้าขาสำหรับด้านหลังลองดูนะเห็นไหมฝาท้ายก็ยังเป็นสีดำปกติทั่วไปนะคะ ไฟเบรกดวงที่3ก็ยังมีครบนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขาตัวไททันเนี่ยมันจะเป็นไฟท้ายตัวออกแบบนูนๆกลมๆนะคะ โลโก้ยังอยู่ชัดเจนทุกอย่าง ตัวนี้มาพร้อมกับกันชนท้ายตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นกันชนท้ายที่มาจากโรงงาน คือเขาติดตั้งมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วส่วน liner เนาะ อ่ะต้องบอกว่าคันนี้ยังไม่ได้บิ้วนะ ยังไม่ได้บิ้วอะไรเลย ให้ลูกค้าดูคร่าวๆก่อนละกัน คือ liner จะบอกว่า liner เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยอะไรเลยนะ ใช้งานได้ตามปกติลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตพาไปดูด้านในกันก่อนละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้างหน้ากันก่อนเนาะคอนโซลด้านหน้า ช่องตรงนี้ไม่ใช่วิทยุหรืออะไรนะคะ คือมันเป็นช่องแค่เหมือนเก็บของทั่วไปเฉยๆแอร์ระบบแอร์หรือว่าวิทยุใช้งานได้ตามปกติ ตัวนี้เครื่องยนต์ เบนซินนะคะ ไม่ได้ติดแก๊สนะ ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะคะ ลูกค้านะ หน้าปัดทุกอย่างหรือว่าพวงมาลัยใช้งานได้ตามปกตินะมาดูแคปด้านในกันนิดนึง ลูกค้าต้องบอกว่ายังไม่ได้บิ้วนะ เดี๋ยวอาจจะตกใจกันนิดนึงรถเข้ามาแล้วเรายังไม่ได้ทำการบิ้วหรือว่าอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรานำเสนออีกหนึ่งคันนำเสนออีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้เป็นแบรนด์หลักเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์มาทางนี้ถ้าเป็นคันนี้นะมาค่ะ น้องอีทค่ะ รุ่นอะไรจ๊ะคันนี้
Toyota Vigo แชมป์นะคะ2เครื่อง 2.7 ปี
ใช่
2015 ค่ะ
ราคาหน้าร้าน 399,000 บาท 399,000 บาท แต่วันนี้เราไม่ขายเนาะเราขายไปเลยในราคา 299,000 บาท ลดไปเลย 100,000 บาทจากราคาป้ายหน้าร้านนะคะ 299,000 บาท คันนี้ไม่ต้องดาวน์ กู้เต็มจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจคันนี้แล้วคันนี้ประหยัดด้วยใช้งานได้ 2 ระบบ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเบนซินติดแก๊ส LPG แล้วมาดูด้านหน้ากันดีกว่าน้องอีทค่ะ
LPG ค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแชมป์นะคะ
อ๋อไฟใหม่ ใช่ตัวนี้เป็นหน้าแชมป์แล้วนะคะ
จ้ะ
แล้วก็กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมคลิปออกจะเป็นเทาๆนิดนึงนะคะ ลูกค้าตัวนี้ไม่ได้มีไฟตัดหมอกนะ แต่ว่าลูกค้าถ้าใช้ในกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่ไฟตัดหมอกไม่ได้จำเป็น ถ้าใช้ในกรุงเทพนะคะ หรือว่าปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จำเป็นเนาะไฟตัดหมอก แต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดขึ้นเหนือล่องใต้ ไฟตัดหมอกอาจจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตัวเนี้ยไม่แพงเนาะไฟตัดหมอกทั่วไปนะคะ ไฟหน้าก็สามารถขัดได้ตามปกติ ตัวนี้เป็นหน้าแชมป์สีขาวโอโม่นะคะ ไม่ใช่สีขาวมุกนะคะ ลูกค้านะ สำหรับล้อของเขาตัวนี้อย่างที่บอกค่ะ ตัวนี้เป็นตัว J แต่ว่าตัว J เป็นตัว J Smart Cab ที่สามารถเปิดแคปได้ ลูกค้าค่ะล้อเขาก็เลยยังเป็นล้อกระทะ กระจกของเขาตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้าง ตัวโลโก้ทุกอย่าง Hilux ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ดูขอบยางเขาทุกอย่าง ดูแลดีจริงๆ สีเสมอ สีเสมอตั้งแต่หัวรถจนถึงท้ายรถ สีเสมอกันมากลูกค้าขาเข้ามาดูได้เลยว่ารถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเราการันตีด้วย ไม่ใช่ตัวนุ้ยนะ การันตีด้วยกฤษฎากู๊ดค่ะ <laughs> นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ จะเป็นมือจับโครเมียมเช่นเดียวกันลูกค้าขามาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ โลโก้จะมีไม่เยอะมากเนาะเพราะว่าอันนี้โลโก้เดิมๆเลยลูกค้าแล้วก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมนะคะ ยังไม่ได้มีการทำสีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วก็มาพร้อมกับตัวกันชนแล้ว กันชนตัวนี้มาให้ครบเลยเบ็ดเสร็จเลยเรียบร้อย ไฟของเขาไม่มีแตกหักนะคะ เป็นไฟแชมป์ไฟเหลี่ยม เรียบร้อยทุกอย่างนะ liner ของเขานะคะ ตัวนี้นะเป็น liner ใหม่ลูกค้า liner ใหม่เลยแหละ แล้วก็ไม่มีรอยนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างเพราะว่าเราเก็บอยู่ในโกดังนะคันนี้ตัวนี้นะคะ liner มาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ หูเกี่ยวเนาะหูเกี่ยวเกี่ยวเชือกเกี่ยวอะไรก็แล้วแต่จะใส่อุปกรณ์ใส่สัมภาระใส่อะไรก็แล้วแต่เรากลัวปลิวกลัวอะไร เราก็เอาเชือกคล้องเชือกรัดมันนะคะ ตัวนี้นะ มาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,200 5,300 ละกันนะ ประมาณนี้นะคะ หรือมากไม่เกิน 5,500 เนาะตัวนี้ปี 15 แล้วลูกค้ามีแอร์แบ็กคู่นะคะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กแล้วนะทั้ง 2 ตัวเลย วิทยุของเขาลูกค้าขาอยากให้ดูเพราะว่าเป็นวิทยุตัวนี้มันจะเป็นวิทยุที่ เหมือนเป็น built-in แล้วเป็นวิทยุหน้าแชมป์เป็นวิทยุตัวใหม่แล้ว ไมล์แค่ 90,000 โลค่ะ ไม่ต้องดูนะคะ น้ำมันหมดค่ะ <laughs> นะคะอ่ะมาดู cab ด้านหลังนิดนึง เบาะของเขาตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะ2ตอนนี่เป็นเบาะ2ตอนนะเบาะ cab 2ตอนนะคะ เพราะว่า บางคันก็จะเป็นแบบตอนเดียวยาวไปเลยเนาะแล้วก็เครื่องมืออะไหล่ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่แบบครบอยู่ในนี้หมดนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนดีกว่าเนาะนุ้ยกับน้องอีทนะคะ ขอตัวลาไปก่อนฝากทั้ง2คันนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดตอนเย็นนะ ใครอยากดูรุ่นอะไรยังไงแจ้งเข้ามาละกันเนาะฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้กับเพจของเรานะคะ สวัสดีค่ะ